อ่ะสบายดีชาว AKN Legends ทุกคนด้วยเนาะอ่ามื้อนี้เราจะมาพากย์อ่าการแข่งขันอารีนาไทยเจอกับลาวเนาะเอิ้นได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเนาะอ่าการแข่งขันอารีนาวันที่เก้าเดือนเจ็ดเนาะนี่เนาะอ่าไทยมีฮายาบุสะแล้วก็บาดัง คาจา เซเลน่า เอสเมรันดาเนาะส่วนลาวมีซู
Welcome to Mobile Legends!
กูซีออน ยูซง ลานซิลอตแล้วก็ฟังโก้เนาะหรือว่า
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
เทพทอ เทพ
Smash them!
เทพเจ้าทออ้วน อ่ามา เบิ่งเลยว่าเกมเริ่มขึ้นแล้วเนาะอ่าอ่าเบิ่งทั้งสองทีมนี่จะบ่มีตัวยิงเลยเนาะทั้งรุมเบิ่งจะมีซู
All troops deployed!
In time, the world will bow before me.
เนาะฝั่ง ลาวเฮาทั้งกลางเดินกลางก็จะมี ฟังโก้กับกูซิออนเนาะส่วนเทิงก็จะมียูซงและลานสล็อตส่วนไทยทั้งเทิงเป็นบาดัง
The power of will is stronger than any armor.
กลางแม่น คาจาและเซเรนา ฮายาบุสะเนาะอ่ายืนสามเลยเนาะทั้งกลางเนาะสำหรับยูรุมอ่าเอสเมรันดาจะไปเจอ กับซูเนาะอ่าตอนนี้ทางกลางบวกกันแล้วเนาะว่าจังไดเนาะกูซิออนหนีรอดบ่เรียบร้อยเนาะถึกฮายาเป็น
Thank you.
first blood ไปเลยอ่าแล้วก็เข้า มาเอา
Betrayal must be paid back by blood.
ตัด buff ของทางลาวเนาะเกมตอนนี้ผ่านไปได้หนึ่งนาที มี first blood ขึ้นแล้วเนาะมีซูเข้ามา
Witness the real power of the shadow.
คุมเอ้า ถึกท้อดึงเข้าไปเนาะฮายาบุสะแต่แยกเงาหนีออกมาได้เนาะโอ้เกือบตายเนาะได้ buff มาพร้อมแล้วก็หนีได้เนาะแต่มีมูฮับไว้อยู่
I'm the perfect
อ่า
of speed and strength.
ทางเทิงก็จะมีลานกับยูซงเนาะอยู่กับบาดังยูซงยางเข้ามาแล้วปาดเอาวันหนึ่งอ่าบ่มีไผเนาะยังบ่ได้ไผเนาะบ่มีไผตายกูซิออนแจกมีดตอนนี้กูซิออนยังเวลสองอยู่เนาะอ่าเฮ็ดจังไดก็บ่มีอ่า buff ก็ บ่มีเนาะ
Betrayal must be paid back by blood.
ทางไหนทางกลางเอาแล้วบ่ฮายาเวลสี่แล้วไดแยกมากูซิออนว่าจังไหนรวบมีดจังหวะนี้เอาไปอยู่กลางวงจังซี่กับบ่
You have slain an enemy!
เหลือแล้วเนาะเรียบร้อย เป็นสองศูนย์เนาะ
Sure, there are ugly demons in the abyss,
อ่า
but there are also gorgeous elves like me.
ไทยขึ้นนำ เนาะ ในลานซิลอสสิเอาปูว่าซั่นเด้แต่มีอยู่ทรงค้ำไว้อืมปาดดูเลือดหนีไปก่อน
Enjoy
เนาะ
being shattered apart.
เซเลน่าเวลสามเท่าอ่าตอนนี้ลานเวลสี่เนาะอยู่ทรงอ้อมมาปาดอีกเวลสี่คือกันเนาะจังหวะนี้ยังไงมีฮายาเขามาเติมซอยแล้วก็ซับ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 มังกรแบ็กดากอนไปแล้วเนาะตามมาด้วยลานล้มไปตามๆกันเป็น
An enemy has been slain. Double kill.
double kill ของฮายาบุสะเนาะโอ้ฮ้อนแหงอีหลีเนาะฮายาตัวนี้เนาะอ่า
Well played.
ไทยขึ้นน้ำเป็น สี่ศูนย์ โอ้คาจาฟิกเกอร์นี่ได้เทพทอทกไผ่ได้ทกเซเลน่ามาโอ้ แต่ก็มีฟิกเกอร์หนีออกไปได้เช่นกันเนาะกูซิออนยังเวลสามเนาะลำบากแล้วเนาะ สำหรับทางด้านประเทศลาว อ้าวมีเอ็ดเมอร์เข้ามาอันตีเรียบร้อยเนาะเก็บกูซิออนไปได้เนาะทางหลัง หายาอ้อมมาจะเอาเทพทอเลยบ่ อ่าว่าจังไหน เอาเข้าไปแล้วว่าจังไหนซับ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 อ่ามีอยู่ทรงมาครับ damage แทนเนาะ มาแซ damage เนาะ รอดไปเนาะสำหรับเทพทอ <laughs> อยู่ลุมกับมีซูกับเอสเมอร์ยังตัวตัวกันอยู่เนาะ ซูลำมาแล้วทบจังหวะหนึ่งโยกกลับคืน อ่าบ่มีอย่างเกิดขึ้นเนาะ อยู่ถึงเบิ่งจะเป็นฮายาและคาจาไปเปิดเอาเตาแล้วเนาะ อ่า แล้วก็เป็นฮายาเนาะที่ได้บัฟเตาไปทั้งกลางมีประเด็นอีกบ่ ว่าจังไหนโอ้แบล็กดากอนมาแล้วอ้าถึก มัดของบาดังหายเนาะแทงไปก้อนมูเลยเลยลากอ่าเอายูทรงมายูทรงแปลงร่างหนีปันมาได้จังไหนหนีได้คือกันเอาแล้วผู้ใดไปยืนข้างกลางอย่างนั้นกูซิออนเรียบร้อยเนาะ อ่าแต่กูซิออนก็ฆ่าบาดังได้เช่นกันเนาะ ตอนนี้ฮายาบุสะเวลเจ็ดแล้ว
Power of the shadow.
ฟาร์มยาวไปเลย ตอนนี้การเงินกะ อ่าไทยขึ้นน้ำเนาะเป็นหนึ่งหมื่นส่วนลาวก็จะมีแปดพันเนาะ จังใดแยกเงาเข้าไปใส่อ่ายูทรงยูทรงโดนนี่เอ้าฟังโก้จับคาจาเข้าไปทุบจังหวะนี้โอ้เม่นไผ่เข้าไปอยู่กลางดงอีกแล้วเป็นกูซิออนเข้าไปแล้วเนาะโอ้ ถึงฮายาบุสาคายแล้วลานแดดมาเก็บคาจาไปได้ จังไหนลานกระทึกเอสเมอร์เก็บไปเช่นกัน อ่า อาซิลิโนปล่อยปลาไหลถึกเทพทอสตันเลยหนีรอดบอว่าจังใดเป็นเอสเมอร์เก็บ double kill ไปเนาะอ่าแบ็กดากอนมาแล้วจังใดถึกมัดประตูขังไว้เลยกำแพงเรียบร้อยเป็นซิเลน่าฆ่าไปเนาะอ่า สิบเอ็ดต่อสองกูซิออนแจกมีดมารวบแล้วว่าจังใดเอสเมอร์บ่ตายเอาถึกส่วนถึกกันเลยจังหวะนี้เรียบร้อยเป็น ฮายาบุสะเก็บไปเนาะโอ้สิบสองต่อสองแน่เนาะ
I
ว่าจังไหนเนาะกูซีออนนี่
your fate.
ตายไปหกแล้วเนาะ ฮายาบุสะฆ่าไปหกเงินนำเลยเนาะสี่พันเอ็ดโดดๆเลย อ่า ตอนนี้เป็น ไทยเนาะคุ้มเกมได้เนาะสิบสองต่อสองแล้วก็จะได้ป้อมลุมไปน้ำเนาะเอาสู้ยกมาจังว่านี่เรียบร้อยเนาะเป็นคิวของเอสเมอรันดาไปเนาะอ่าทางเทืองก็เป็นบาดัง solo kill ลานเซรอสไปและถึกฟังโก้ดึงอาญาจังหวะนี้ถึกสตันไปและทางเทิงว่าจังไดกูชอนปักมีดมาแล้ว อ่า บัฟฟ้าตอนนั้นเป็นยูทรงได้เป็นเอ้าทอมายืนยังอยู่นี่เรียบร้อยเนาะ สามหนึ่งระเหยเลยเนาะแท่งเนาะ อ่าเอาแบ็กดากอนแปลงร่างมาหนึ่งหนึ่งกับบาดังบาดังต้องถอยก็เนาะว่าซั่นเด้
Being shattered apart.
จังหวะนี้ไหลแล้วไหลแล้วเนาะเอาบาดังเอาส่วนคืนเนาะเวลไปก็ไปหกอันตีมาโอ้เรียบร้อยเนาะ เป็นยูทรงนะตายไปเมื่อกี้นี่ กูซิออนตอนนี้ถึกไล่มีบาดังมาลัดไว้แล้วซับจังหวะหนึ่งเรียบร้อยฮายาบุสะซับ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 ไปเป็น อ่า legendary ของทางด้านฮายาบุสะไปเลยเนาะอ่า ตอนนี้สกอร์ถือว่า ขาดร้อยอีหลีเนาะสิบสองต่อเอ้ยสิบเจ็ดต่อสองเนาะ ผ่านไปได้หกนาที อ่าเรียบร้อยเอสเมอร์ solo kill ไปเช่นกัน มาเบิ่งเครื่องเขาเนาะว่าออกจังใดเป็นอ่า ไอเทมเนาะเอาแบ็กดากอนบินมาจังสิ ว่าจังใดทุบขาได้บ่เอาจ้วงบ่มีฮายามาหับไว้เซเลน่ารัดไว้แล้ว ว่าจังใดอยู่ทรงสามนุ่มหนึ่งตอนนี้หนีบ่ได้แล้วเนาะเรียบร้อย เป็นคิวของเซเลน่าเนาะ โอ้ถือว่า ดุดันอีหลีเนาะสำหรับทีมชาติไทย อ่าเซเลน่ายางสิกปลาอยู่เนาะมันว่าเด้ โอ้เราเบิ่งทรงละน่าจะพลิกเกมยากอยู่เนาะ สิบเก้าต่อสองถือว่าค่อนข้างห่างหลายอีหลีเนาะ เงินเข้าไป สองหมื่นสามพัน ส่วนเรามีแต่ หมื่นสี่พัน นึงเนาะ เอาอยู่ทรงโดดมาอีกแล้วถือคาจาลากไป แปลงร่างแล้วแบ็กดากอนว่าสั้นหนีเขาป้อมก่อนว่าสั้นโอ้เนาะถ้าบ่หนีก็ ตายเนาะเอาฝั่งโกถึงสตันแต่ว่ามันเป็นแผนทกเซเลน่าเข้าไปกินในป้อมเลยว่าจังไง อ้าวไอ้ลิ้นพันกันแล้ว <laughs> เป็นเอสเมอร์เนาะดูทุบเข้าไปแต่บ่ได้ไปเอาเป็นลานยางมาถึงหายาเข้าไปซับซับเอาในป้อมเลยบอจะหนีไปได้เนาะโอ้ หนักหน่วงหลายหนักหน่วงหลาย เอาทั้งกลางมีประเด็นอีกแล้วมันบ่บ่มีเนาะ ตอนนี้พระเกมผ่านไปได้แปดนาที สกอร์สิบเก้าต่อสามฮายาได้เตาอีกแล้วเนาะ อ่าเป็นเตาตัวที่สามเนาะ
Will pierce you.
มาเบิ่งไอเทมของฮายาเนาะ อ่าได้มีดดูดเลือดแล้วฮนาเด้
Have you seen many other ninja?
ฮายาตอนนี้เวลสิบสามแล้วถือว่าน้ำค่อนข้างหลายเนาะว่าจังไงเทพทอยืนคนเดียวโดดๆเหงาๆอ่ามีคนไปเป็นหมู่กันเนาะเป็นกูซิออนเอาถึกเซเลน่าฆ่าไป อ่าแบ็กดากอนบินมาหาบาดังอีกแล้วแค่นี้จงสำลักอ้าวทั้งกลางเป็นลานซิลอตตายให้ฮายาบุสาเนาะเอาแต่มาจังซี่ฆ่าบ่ได้เนาะอ้าวมีฟิกเกอร์เอาจะเอาให้ได้เนาะจะเป็น triple kill ของทางด้านฮายาบุสาไปเนาะสู้ตัวนี้ก็ที่เอสเมอร์ไลอยู่เนาะว่าจังไดสู้อ่ายอมจำนวนเลยแล้วก็เป็น มินเนียของฮายาจะเก็บซาวิไปได้บ่ฮายาอ่าฟังโก้ให้เนาะจังหวะนี้เรียบร้อยเนาะเป็นซาวิของทางด้านฮายาบุสาไปเนาะโอ้บ่ธรรมดาอีหลีเนาะ
Thank you.
โอ้ถือว่าฟังโก้มีน้ำใจนักกีฬาเนาะอ่าต้องขอสมเสยหน่อยนึง
Strength is simply my style.
เอา กูซิออนดึกสตันอีกแล้วโอ้โอ้เกือบบ่รอดเนาะ <laughs> โอ้เกมคาดอีหลีเนาะทั้งรวมมีประเด็นกันอีกแล้วเป็นเอสเมอร์กับยูซงเนาะอ่ายูซงว่าจังไงถึงอันตีไปติดสตันไปหน่อยนึงเรียบร้อยแล้วก็เป็นอ่าฮายาบุสะเข้ามาเอาในป้อมเลยเก็บกูซิออนไปได้ double kill ไปเลยเนาะเอาจังไดจะหนีจังไดตอนนี้นะถึกลานอ้อมไว้เรียบร้อยเนาะว้าวเข้าไปในบอเกิดจะระเหยไปเลยเป็นลานเนาะได้ซัดดาวไปจังหวะเมื่อกี้นี่ตอนนี้ว่าจังไดเข้าป้อมในแล้วเนาะมีฟังโกยางมาดึงบ่ถือไผเนาะอ่าต้องมาเบิ่งว่าตอนนี้ทีมไทยจะเปิดรอดเลยบ่ว่าจังไดเนาะอ่าคาจะมา safe zone ไว้เนาะยังบ่มีการเปิดรอดกันเกิดขึ้นเนาะโอ้ว่าจังไดอ้าวฟังโกดึงบ่ถึกอ้าวตึงดึงเนาะคาจาเข้าไปแต่ว่าเป็นซิเลน่าเนาะเขาโดดเข้าไปกัดแต่บ่มีไผตายเนาะตอนนี้ฮายาเปิดรอดไปแล้วเนาะรอดตัวทำอิฐตอนนี้อ่าลานซิลอตไล่เลซิเลน่าเรียบร้อยแทงเข้าไปเนาะแต่จะหนีกลับไปได้บ่เบิ่งทรงแล้วบ่น่าจะรอดเนาะถึงคาจาดึงไว้อยู่เนาะเอาแบ็กดากอนแปลงร่างมาว่าจังไดเก็บคาจาไปได้บ่เรียบร้อยบ่คาจาจ้วงเลยบ่โอ้ล้นเลยบ่วิกเกอร์ตามอ๋อแต่หนีไปได้เนาะสำหรับทางด้านคาจาสู่ล้ำเข้ามาให้หยังกูย้อนปักมีดแต่เอ็ดเมอร์อันตีโดดเข้าไปเหยียบเทื่อนึงเป็นลีเจนเนอรี่ของเอ็ดเมอร์สู้อ่ายันฮายาเข้าไปในป้อมแล้วก็เก็บไปได้เนาะโอ้
I'm the perfect
ผ่านไปได้สิบเอ็ดนาที
and strength.
สกอร์สามสิบต่อหกแต่ก็ยังขาดลอยอยู่เนาะโอ้ตอนนี้จะจบเลยบอถ้าจบพร้อมรอดตัวนี้เลยบอสำหรับทางด้านไทยอ้าเป็นฟังโก้ทกเข้าไปได้เนาะแต่ก็บ่เป็นปัญหาสำหรับเอสเมอรันดาลานเดสออกมาอ้าวบ่ถึกอ่าเฮ็ดหยังเอสเมอรันดาไว้
If only
เนาะมีคาจามาไว้ตอนนี้รอดมาแล้วรอดตัวทำอิฐจะขึ้นเลยได้บ่แต่เบิ่งทรงแล้วบ่น่าจะได้เนาะเพราะว่ารอดตัวทำอิฐกะมันก็บ่ได้ถึกอหย่างปานนั้นเนาะอ่า
I could forget the past.
ว่าจังไดเนาะทีมชาติลาวจะแก้เกมจังไดเนาะเกมคาดแบบนี้
Faith is my unbreakable sword.
อ่าแล้ว ถึกตัดบัฟถึกคุมโซนไปทุกอย่างเลยเนาะทรัพยากร อ่าป้อมนี่ถือว่า ใกล้เบิดแล้วเนาะสำหรับทีมชาติลาวแต่ทีมชาติไทยนี่ หายไปแต่ป้อมเดียว
The power of will is stronger than any armor.
เนาะ อ่า มาต่อๆกันหน่อยนึงเนาะสำหรับยูซง มีเอสเมอร์ไปปวนๆเนาะฮายาโดดเข้าไปแล้วโอ้ลงไปเครื่องรอดเลย โอ้แทบตายเนาะยูซงเนาะ โอ้ถึกสเก็ตหน่อยเดียว ถือว่า damage หนักหน่วงเนาะฮายาบุสะเอาเข้าไปแยกเงาใส่
One.
ลานลาต้องแดชหนีก็เนาะโอ้ และฟังโก้ดึงมินเนี่ยนเข้าไปเห็นอย่างบ่ <laughs> โอ้ พิลึกพิโลหลายเนาะ โอ้ฮายาที่ว่าเครื่องแน่นๆเลยตอนนี้ หุ่นน่ะ อ่าตอดตอดแค่จะตอดใส่ยูทรงยูทรงเลือดลงเป็นเครื่องเนาะ อ่า อ่าลานแดดนี่อ่าเอสเมอร์เนาะ เอาคาจ้าเขาไปดึงฟังโก้ฟังโก้มักดึงเขาเจ้าหลายถึงหายาซับซับเรียบร้อยเป็นเซเลน่าคิวไปจังหวะนี้โซโลวนอีกแล้วโอ้ลานแดดมาแต่เห็นอย่างไผ่บ่ได้เนาะ โอ้ ถือว่า ของบ่ทันเลยเอสเมอร์โดดเข้ามาบ่ย่านไผเลยตอนนี้ เข้ามาคุมเกมไว้เลยคุมพื้นที่ไว้ จังไหนว่าจังไหนจบเลยหรือบ่ ตอนนี้ ตอนนี้จะจบเลยหรือบ่ เอาไม่หน่อยดึงสตันยูทรงไปแล้วโอ้หายากันแทบตายป้อมยิงแต่สู้ถึกคาจาลากไปแต่ว่าเป็นคาจาเก็บสู้ไปได้เนาะ อ่า อ่าเซเลน่าถึกฟังโก้ดึงเข้าไปแล้วสตันเรียบร้อยจะโดดมาไปโอ้โหนัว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 กันเลยบาดังเก็บฟังโก้ไปเนาะโอ้ หนีเข้าบอกันแทบบ่ทันเนาะตอนนี้เนาะ ตอนนี้ฝั่งลาวเหลือสามเนาะฝั่งไทยมีสี่หลานแดดมาจังหวะนี้เสี่ยวคาจ้าให้ได้ว่าแดดไปอีกจังหวะหนึ่งเก็บคาจ้าได้เนาะแต่หายาไล่ไปเนาะอ่าเรียบร้อยบอปาดาวก็จ่ายไปแล้ว อ่า หลานแดดลงจังหวะหนึ่งแต่ก็ถึงหายาเก็บไปได้เนาะโอ้ตอนนี้ลาวเหลือสองไทยเหลือสามเนาะสกอร์สามสิบสี่ต่อแปดผ่านไปได้สิบสี่นาที ยังจบบ่ได้เทียเนาะ โอ้ หนักหน่วงหนักหน่วงอีหลีเนาะ สำหรับทีมชาติไทย ตอนนี้มีประเด็นอีกแล้วคู่นี้ อ่าดูดกอดูดกอไปเรื่อยๆเนาะสำหรับเอสเมอรันดา
You don't want to dance?
อ่าดูดอ่าแปลง <laughs> แบ็กดากอนบินออกแมปไปเลยเนาะเมื่อกี้นี่ โอ้ อ่าถ้าไผเขาอ่า ถ้าไผลงเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้อ้ายเด้อ พยายามกดแชร์ให้ อ่ากดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ ว่าจังไดหายาแยกเงาเข้ามาอีกแล้วอ้าวแยกมาอีกจังหวะหนึ่งแม่ กวนเนาะเพิ่นว่าหยอกๆเพิ่นว่าอ่า ตอนนี้ฟังอ่าทีมลาวมีแต่ลานนอเวลสิบห้า จังไดมีประเด็นบ่เซเรน่าวาง โตนั้นไปแล้วอ้าว หายาเปิดรอดไปเป็นโตที่สองอาคาจาทึกดึงเข้าไปเนาะโอ้ฟิกเกอร์นีมักโอ้บาดังยัดโอ้แน่นเอิร์กเลยสำหรับฟังโก้ตรงนี้ไปก่อนเนาะ โอ้ถึงมัดรัวๆของบาดังไปแบ็กดากอนบินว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 นไปอยู่ว่าจังไดโซโลวนกันโอ้สู้เตะเข้าไปเอสมืออันตีเข้าไปแล้วอ้าวเป็นกุศลเก็บเซรีน่าไปได้ฟังโก้ที่คาจาดึงออกมาแล้วเก็บไปโอ้เหลือสามเนาะสำหรับทีมชาติลาวแต่เอสเมอร์ก่อนนี้โอ้ ลานแดดออกมาหนีแทบไว้เนาะเหลือสี่ซะเนาะ อ่ามันจะฟังโก้ตายแต่ว่าฮายาอันติซับซับมินเนียนจนเบิดแล้วเนาะ ว่าจังไดอ่าทีมชาติลาวจะกันอยู่บ่ตอนนี้ว่าจังได โอ้ ว่ารอดตัวที่สองกลับมาแล้วเนาะ หายาจังไดโอ้ลานโอ้เกือบบ่รอดเนาะลานเนาะ หนีแทบบ่ทัน รอดมาแล้ว กันอยู่บ่หายาเข้าไปแล้วอันติซับซับโอ้แบ็กดากอนบินหนีไปแล้วฟังโก้เกิดมาจังไดว่าจังไดคาจาดึงแผงมาบ่คาจาดึงสู้แต่ว่าถึงสตันแต่ว่าบาดังยัดเข้าไปแน่นเอิกเลยเนาะทุกคนสองสามคนเนาะโอ้ หายาเก็บอยู่ทรงไปได้เนาะอ่าแต่รอดตายไปแล้วตอนนี้ป้อมเรือเครื่องรอดว่าจังได
Surpass the
ว่าจังไดสู้โยกล้ำมาโอเตหายาเข้าไปอ่าลานแดดไล่หายาหายาหลบได้เนาะแย่เกาไปโอ้ตอนนี้ลานถึกไล่แล้วโอ้ ยังแดดออกมาได้เป็นเซเลน่าโดดกัดเนาะเรียบร้อย โอ้สามสิบแปดต่อเก้าเนาะสกอร์เนาะตอนนี้ผ่านไปได้สิบเจ็ดนาที ป้อมเหลือน้อยเดียวเนาะโอ้ ว่าจังไหนหายาเข้าไปเลยบ่ กูซิออนแจกมีดไปกับบ่ถึกเนาะ เอากูซิออนถึกสตันอีกแล้วเรียบร้อยเนาะเป็น legendary ของ อ่าเอสมูนาแล้วก็จบเกมไปได้เลยเนาะโอ้ ดูเดือดอีกแล้วเนาะสำหรับ เอิ้นได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีเนาะ อ่า อ่าถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับให้อ้ายเด้อขอขอบใจทุกคนที่ติดตามและเข้ามาเบิ่งเด้อขอบใจหลายๆ อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเท่านี้เนาะเจอกันใหม่
Come and fly away.